ดีใจค่ะ <laughs> ดีใจค่ะ เพราะว่าขอมีดีๆบ้างค่ะ เพราะว่าเราคือตอนนี้ถ้ามีเรื่องอะไรดีจะเป็นการงานการเงินความรักอะไรเอาหมดค่ะ ขอน้อมรับหมดเลย เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ชงมาค่ะ ตอนชงก็ตื่นเต้นนิดหน่อยค่ะ อันนี้ผ่านพ้นไปได้แล้วก็แล้วจากจากนี้จะเป็นไม่ว่าจะด้านไหนถ้าเป็นเรื่องดีๆ ก็
ตอน
น้อมรับรอเลยค่ะ
ตอนนี้มีเข้ามาให้เลือกเยอะไหมคะ
อ๋ออย่าว่าเลือกเลยค่ะ <laughs> อาจจะเป็นเขาเลือกเราก็ได้แหม
จริงๆมีเข้ามาเยอะไหมติดต่อมาเยอะไหมแบบมาในลงไดเรกมีเข้ามาคุยกับเรา
ถ้าติดต่องานน่ะเยอะค่ะ <laughs> นี่
เยอะมาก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 
เรื่องไหนเยอะเรื่องไหนเยอะ
เรื่องความรัก
อุ้ยจริงเหรอทำไมแม่ไม่รู้ว่าหนูรู้อ่ะ
เพราะปีใหม่ถ่าย
เอาเหรอเอาปีใหม่รู้ปีใหม่รู้
เนี่ยพี่พี่ใหม่บอกในกลางรายการว่าแบบคุณแม่มีหนุ่มคุยแล้ว
ใช่
โอ้ยจริงเหรอ
มีเยอะมากเลย
อ๋อ ก็คือ